Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายก ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล จะสวยงามขนาดไหนตามเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ มาลาฮา Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้ครับมาไม่ไกลกรุงเทพเลย จังหวัดนครนายกครับ เราจะมาเที่ยวที่นี่เลยเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ เป็นเขื่อนที่โอ้โหสวยงามและก็ใหญ่มากๆเลยนะฮะด้านบนนี้จะเป็นยังไงไปเลยฮะ คุณผู้ชมมาเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะต้องบอกเลยว่าฟรีหมดทุกอย่างครับไม่ว่าจะจอดรถก็ฟรีนะครับหรือว่าจะเดินเข้าไปเที่ยวด้านในก็ฟรีแล้วก็กิจกรรมที่นี่ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นคุณจะนั่งเรือหางยาวเที่ยวเขื่อนขุนด่านก็ได้หรือว่าคุณจะนั่งเป็นรถกอล์ฟนะครับหรือว่าเป็นรถของเขาที่มีบริการตรงนี้เนี่ยนะฮะอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยครับนั่งเข้าไปเที่ยวด้านในสันเขื่อนด้านนู้นด้วยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆครับ บริเวณเขื่อนด้านบนนี้สวยงามแล้วก็เงียบสงบด้วยนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองฮะเขาบอกว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตที่มีสันแนวเขื่อนเนี่ยยาวที่สุดในประเทศไทยครับ พอจอดรถเสร็จแล้วนะฮะเดินเข้ามาบริเวณก่อนที่จะถึงสันเขื่อนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสวนสาธารณะย่อมๆนะครับแต่จุดไฮไลท์ผมว่ามองเข้าไปก็จะเห็นเทือกเขาที่ซับซ้อนครับแล้วก็ลมตรงนี้เนี่ยเย็นมากเพราะว่าเหมือนเราอยู่บนยอดเขาฮะตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งที่มานั่งออกกำลังกายมานั่งสูดอากาศหรือว่ามาเติมพลังให้กับตัวเราเองได้เลยนะฮะ โอ้โหแบบอากาศดีมากๆฮะที่นี่ฮะเห็นสันเขื่อนยาวไปนู่นเลย เขื่อนนี้นะฮะเขาสร้างขึ้นมาเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะฮะหรือว่าในช่วงที่ไม่มีน้ำใช้ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนให้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกด้วยฮะซึ่งก็มีผู้คนเนี่ยเข้ามาเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่เยอะมากๆครับ ว้าวพอขึ้นมาบนสันเขื่อนฮะชอบมากครับบรรยากาศดีมากเพราะว่าวิวแบบสามร้อยหกสิบองศามองไปนี่เต็มเต็มฮะไม่มีอะไรบดบังฮะแล้วก็เป็นภูเขาทางนู้นก็เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับซึ่งสวยงามมากเห็นทั้งเนี่ยฮะบริเวณน้ำภูเขาท้องฟ้าตัดกันแบบ ใครที่ชอบดูธรรมชาติแบบนี้ต้องมาเลยฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของสันเขื่อนนะครับแน่นอนถ้ามองไปตรงนี้นะครับแล้วก็ไปข้างหน้านู้นนั่นแหละฮะคือตัวเมืองของจังหวัดนครนายกครับแต่ถ้าหากว่าเรามองไปด้านล่างอีกทีหนึ่งตรงนั้นเขาก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้คอยปล่อยน้ำนะครับให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเล่นน้ำไปตามลำธารตรงนู้นได้ด้วยครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าบนสันเขื่อนเนี่ยสวยมากๆครับและโดยเฉพาะการก่อสร้างเขาสร้างขึ้นมาได้ยังไงใหญ่ขนาดนี้ฮะยังไงก็ต้องลองมาเที่ยวแล้วก็ลองมาถ่ายรูปวิวด้านบนนะฮะสวยจริงๆครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับและครั้งหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวใหม่ครับสวัสดีครับ
Z T V.